สวัสดีครับ ผมพลทหารสงวนศักดิ์ เจ้าเสนา ตำแหน่งปกติพลปืนเล็ก สังกัด กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8ได้ออกปฏิบัติงานหน่วยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สนับสนุน กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในพื้นที่ อำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดตามพื้นที่แนวชายแดน เช่น การลักลอบขนยาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย อุทิศตนเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และความสงบสุขของประเทศชาติ รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนในทุกๆโอกาสตามแนวทางกองทัพบก และวิสัยทัศน์ผู้บัญชาการทหารบก พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินกับผมมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายชาวไทยอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ กับผมขอเป็นตัวแทน และขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทหารที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนทั่วประเทศครับ